กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายเฉลาพวงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ผมขออนุญาตก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านประธาน คณะกรรมการกสทช.ทุกท่านนะครับ ที่มารายงานงบประมาณของกสทช.ในปีนี้นะครับ ผมก็คงจะต้อง นำประเด็นว่าถึงท่านประธานในกรณีท่านได้เสนอนะครับคณะกรรมการผ่านวุฒิสภาที่การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ท่านได้เสนอในส่วนนี้สนับสนุนด้านการศึกษาในกรณีที่ว่าขณะนี้ การศึกษาของเราเน่ะ มันห่างไกลพื้นที่ทางอินเทอร์เน็ต ในส่วนนี้ ผมกราบเรียนท่านประธานฝากถึงคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่กสทช.ด้วยในส่วนนี้ ผมมีประเด็นยุทธศาสตร์ที่1และที่2ดังต่อไปนี้ครับ กราบเรียนท่านประธานครับกสทช.ให้การสนับสนุนคลื่นความถี่ของสถานศึกษาหรือโรงเรียน มีอยู่แล้วในส่วนนี้ จากการลงพื้นที่ตามมาตรา 270 ผมคิดว่าท่านประธานครับ มันยังขาดครับ ขาดคลื่นความถี่ทั้งอินเทอร์เน็ต การสื่อสารและอุปกรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ เราจะทำยังไงให้กับสถานศึกษาเหล่านี้ เขามีคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนเพื่อที่จะพัฒนา คุณภาพการศึกษาของประเทศไทยในส่วนนี้นะครับ ประเด็นที่2ผมขอเสนอกสทช.ควรที่จะติดตั้ง นะครับทั้งอุปกรณ์แล้วก็สื่อทั้งอินเทอร์เน็ต ส่วนนี้นะครับจากการลงพื้นที่ผมดูและพี่น้องประชาชนและข้าราชการครู และผู้บริหารสถานศึกษา ปรารภตลอดเวลาในฐานะผมมาจากการเลือกตั้งสถานศึกษาในส่วนนี้ การลงพื้นที่ขอให้พี่น้องประชาชนในส่วนนี้เข้าใจด้วยว่าคลื่นความถี่ก็ทำอยู่แล้วในส่วนนี้กสทช.ก็ทำอยู่แล้วแต่ประเด็นนี้ มันยังน้อยนะครับจากการลงพื้นที่แล้วเราดูแล้วในสถานศึกษา เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ อยากฝากถึงเรียนท่านประธานถึงกสทช.ควรที่จะดูแลเรื่องสถานศึกษาในส่วนนี้ทั่วประเทศ แล้วก็ให้การสนับสนุนหรือถ้างบประมาณไม่เพียงพอผมดูแล้ว เงินมีเป็นหมื่นๆล้าน ในส่วนนี้ ให้เถอะครับท่านประธานผ่านถึงกรรมการในฐานะว่าท่านเสนอตัวเข้ามาเป็นคณะกรรมการในส่วนนี้ ขอให้พัฒนาด้านการศึกษาประเทศไทยเราให้ก้าวหน้า นะครับ สุดท้ายนี้ ผมหวังว่า คณะกรรมการกสทช.และเจ้าหน้าที่ คงที่จะ ให้การสนับสนุน ในด้านการศึกษาในส่วนนี้ แล้วผมให้ความเชื่อมั่นท่านในฐานะท่านอาสาเข้ามาทำงานกสทช.เป็นรูปแบบคณะกรรมการ และก็ฝากเจ้าหน้าที่กสทช.ให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษาในส่วนนี้ขอกราบขอบคุณท่านประธานครับ